สวัสดีครับน้องๆครับพี่ปืนนะครับวันนี้พี่จะมาเสนอข้อสอบนะครับ O-NET ภาษาอังกฤษสำหรับสอบ Admission เข้ามหาวิทยาลัยให้ดูนะครับ ข้อสอบข้อนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อสอบที่จะวัดทักษะในการเขียนหรือว่า writing skill นะครับเราลองมาดูข้อนี้ด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับข้อสอบข้อนี้ได้บอกไว้ว่า บ้านนาน้องนะครับแล้วก็มีช่องว่าง A สังเกตดีๆนะครับหน้าช่องว่าง A จะมีคอมมาลูกน้ำนะครับและหลังช่องว่าง A ก็จะมีคอมมาลูกน้ำอีกหนึ่งตัวปิดท้ายเอาไว้ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่องว่าง B ครับ และข้อสอบได้ต่อความยาวออกไปอีกว่า full of shopping malls and restaurants อันนี้ก็จะจบประโยคนะครับที่เป็นข้อสอบนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้อง นำข้อเลือกนะครับซึ่งมีอยู่4ตัวนะครับอันนี้เป็นสำหรับข้อ A ช่องว่าง A อันเดียวนะครับเราจะต้องนำข้อเลือก ใน4ตัวนี้มีแค่1ตัวเท่านั้นที่ถูกนะครับขึ้นมาเติมในช่องว่าง A นะครับ และเดี๋ยวก็จะมีช่องว่าง B ซึ่งข้อ B เนี่ยก็จะมีข้อเลือกอีก4ข้อซึ่งเราก็จะต้องนำตัวเลือกที่ ถูกต้องเพียงข้อเดียวขึ้นมาเติมในช่องว่าง B ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้การที่เราจะสามารถทำข้อสอบในแบบนี้ได้เนี่ยนะครับเราจะต้องมีความรู้ สองอย่าง อย่างแรกนั่นก็คือเราจะต้องรู้จากคำศัพท์ครับ รู้อะไรบ้างในคำศัพท์ 1 เราจะต้องรู้ความหมายของคำศัพท์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะต้องรู้ชนิดของคำศัพท์ด้วย ยกตัวอย่างเช่นคำว่า restaurants อันนี้เนี่ยนะครับ ชนิดของคำศัพท์ restaurant นั่นก็คือคำนาม คำนามคือชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับ และความหมายของ restaurant ตัวนี้นะครับ ก็คือคำว่าภัตตาคาร หรือว่าร้านอาหารนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น shopping malls ตัวนี้ก็เป็นคำนามเช่นกันครับ แล้วก็แปลว่าศูนย์การค้านะครับ นี่เป็นเรื่องแรกที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือ ความหมายและชนิดของคำศัพท์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ นั่นก็คือเรื่องโครงสร้างประโยคครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยทีเดียว เพราะว่า โครงสร้างของประโยคเนี่ยนะครับ จะทำให้เรารู้ได้ว่าอะไรหายไปจาก ประโยคเนี่ยอย่างเช่น ส่วน A หายไป ส่วน B หายไป ถ้าเรามีความรู้เรื่องโครงสร้างประโยคนะครับ เราจะตอบได้ทันทีเลยว่า A เนี่ยคืออะไร B คืออะไร แล้วเราจะตามหานะครับคำตอบที่ถูกต้องขึ้นมาเติมในช่องว่าง A แล้วก็ B ได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องโครงสร้างประโยค มันมีรายละเอียดเยอะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ แต่เรียนรู้ได้ ทางสถาบัน Blessing English เนี่ยได้ออกแบบหลักสูตรที่ชื่อว่า The Color Code นะครับ พร้อมตำราเล่มนี้หลักสูตรนี้จะสอนเรื่องโครงสร้างทั้งหมดของโลกภาษาอังกฤษ น้องๆคิดดูแล้วกันครับ ถ้าน้องๆรู้จักโครงสร้างภาษาอังกฤษทั้งหมดในโลกนี้เนี่ย ฉะนั้นข้อสอบจะเอาส่วนไหนของประโยคออกไปนะครับ น้องๆจะจับได้ทันทีว่าส่วนที่หายไปนั้นคืออะไร ก็จะมีความสามารถในการทำข้อสอบแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเรียนเรื่องโครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกับพี่ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ขึ้นไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับ แต่ว่าในรายการ Blessing English ที่จะสอนน้องๆในเรื่องข้อสอบเนี่ยนะครับ ก็มีเวลาจำกัด ฉะนั้นเนี่ยก็จะนำเสนอโครงสร้างประโยคในแบบกระชับที่น้องๆจะสามารถเข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดอยากเรียนอยากมีรายละเอียดนะครับ ก็สามารถติดต่อพี่ได้นะครับ ที่จะเรียนหลักสูตร The Color Code นะครับ โอเคครับสองอย่างนี้ที่เราต้องรู้นั่นก็คือ 1 ชนิดของคำและความหมายของคำนะครับ อย่างที่ 2 นั่นก็คือรูปแบบโครงสร้างประโยคนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำข้อ A ช่องว่าง A นะครับมาพูดถึงเรื่องโครงสร้างประโยค โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ โครงสร้างประโยคเนี่ยก็มักจะขึ้นต้นด้วยประธานนะครับ ซึ่งในหลักสูตร The Color Code นะครับ ได้กำหนดสีให้กับตำแหน่งของประธานด้วย นั่นก็จะเป็นสีโทนสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ และหลังจากประธานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกริยาครับ จริงๆแล้วกริยาเนี่ยก็จะมีทั้งกริยาแท้นะครับ ซึ่งเป็นการกระทำหรือมีกริยาช่วยที่เรารู้จักแบบง่ายๆก็อย่างเช่น is am are was were ที่แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ และส่วนที่ตามหลังกริยามาก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ส่วนเป็นรายละเอียดอะไรนั้นก็คงจะได้เรียนในหลักสูตร The Color Code แบบเต็มๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับ โครงสร้างประโยคประธานกริยา แล้วก็รายละเอียดที่ตามหลังกริยานะครับ ทีนี้เราลองมาดูที่ส่วนของประธานก่อนนะครับ ในประโยคนี้อะไรเป็นประธานครับ ประธานคือส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคำที่ขึ้นต้นประโยคใช่ไหมครับ จากประโยคนี้เราก็จะเห็นได้ว่าประธานนั้นก็คือบ้านนาน้องนั่นเองนะครับ บ้านนาน้องเป็นชื่อหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ เป็นประธาน และบ้านนาน้องเนี่ยชนิดของคำนั้นก็เป็นคำนามใช่ไหมครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราได้เรียนรู้มาตลอดชีวิตนะครับว่าคำนามเนี่ยสามารถมาทำหน้าที่เป็น ประธานได้ แล้วเราก็มักจะคิดว่า ในตำแหน่งของประธานก็น่าจะมีคำนามคำเดียวใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยประธานไม่จำเป็นจะต้องเป็นคำนามคำเดียวนะครับ ประธานที่เป็นคำนามเนี่ยสามารถมีส่วนขยายต่อท้ายหลังคำนามนั้นได้ และส่วนขยายนะครับ เขาก็จะเขียนเป็นวลีเลยครับ เนี่ยเขียนลงในช่องว่างแบบนี้ โดยขอให้มีสัญลักษณ์คอมมา เปิดหน้าและปิดไว้ที่หลัง แบบนี้นะครับ และในช่องว่างไข่ปลาเนี่ยก็จะใส่รายละเอียดของคำนามที่เป็นประธาน บอกรายละเอียดว่าบ้านนาน้องเนี่ยเป็นอะไรนะครับ สังเกตไหมครับ ว่าจริงๆช่องว่างนี้ไม่ใช่ใครอื่นก็คือช่องว่าง A นั่นเองครับ สังเกตได้ว่าจะมีลูกน้ำเปิดอยู่ข้างหน้าและปิดท้ายอยู่ข้างหลังช่องว่าง A ฉะนั้นช่องว่าง A เป็นช่องว่างที่ไว้เติมรายละเอียด คำนามตัวนี้ก็คือบ้านนาน้องที่ทำหน้าที่เป็นประธาน แล้วประธานทั้งหมดเนี่ยก็คือคำนามบ้านนาน้องไปบวกกับช่องว่างที่จะบอกรายละเอียดของบ้านนาน้อง ทั้งหมดนี้จะทำหน้าที่เป็นประธานหนึ่งตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกไว้นะครับ มีกฎบอกไว้ว่าช่องว่างที่จะบอกรายละเอียดของบ้านนาน้องเนี่ยนะครับ ต้องเป็นวลีครับ และวลีจะต้องมีการ เรียงเป็นคำแบบนี้เลยนะครับ ท้ายสุดของวลีจะต้องเป็นคำนาม นะครับ ขยับขึ้นมาข้างหน้าคำนามเนี่ยก็จะเป็นคำ adjective นะครับ ซึ่งคำ adjective เนี่ยจะเป็นคำที่ใช้ ขยายคำนาม บอกรายละเอียดอาการลักษณะแก่คำนาม และถัดขึ้นไปจากหน้า adjective ก็จะเป็น adverb ซึ่ง adverb เนี่ยนะครับก็จะบอกรายละเอียดของ adjective อีกทีหนึ่ง เรียงแบบนี้เลยนะครับ วลีนะครับ นั่นก็คือ adverb adjective และตบท้ายสุดด้วยคำนาม นะครับ ฉะนั้นในข้อเลือกข้อ เพื่อที่จะมาเติมช่องว่าง A เนี่ยจะต้องเป็นวลีครับ เป็นวลีเท่านั้น เรียงคำแบบนี้เลยนะครับ adverb adjective แล้วก็คำนามนะครับ หมายความว่าช่องว่างนี้ที่เป็นวลีหมายความว่าไงครับ หมายความว่าข้อเลือกนะครับ ที่มันเป็นรูปแบบประโยค คือจะผิด ข้อเลือกที่เป็นประโยคจะต้องตัดทิ้งใช้ไม่ได้ ข้อเลือกที่เป็นประโยคก็คือ มันมีประธาน มีกริยา มีรายละเอียดหลังกริยาเนี่ยแบบนี้จะเป็นประโยคแบบนี้จะใช้ไม่ได้ และเมื่อพิจารณาใน4ข้อเลือกนั้นก็จะเป็นข้อ 2 ครับ แล้วก็เป็นข้อ 3 ด้วย มาดูว่าเป็นประโยคยังไง เห็นไหมครับ it เนี่ยเป็นประธาน was เป็น verb ช่วยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียด อันเนี้ย once a quiet small village ตามหลัง verb นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบประโยคละใช้ไม่ได้ ข้อ 3 เป็นรูปแบบประโยคเช่นกัน เพราะว่า it เป็นประธาน was เป็น verb ช่วย แต่อันนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือประธานและ verb ช่วยกระเด็นมาอยู่ข้างหลัง รายละเอียดกลับไปอยู่ข้างหน้านะครับ ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่นะครับ ตอนนี้เหลือข้อเลือกกี่ข้อครับ 2 ข้อ นั่นก็คือข้อ 1 แล้วก็ข้อ 4 นะครับ ซึ่งข้อ 1 กับข้อ 4 เนี่ยเป็นวลีทั้ง 2 ข้อเลย แต่ข้อที่เรียงแบบนี้นะครับ adverb adjective แล้วก็คำนามจะเป็นข้อที่ถูกต้อง และข้อที่เรียงแบบนี้นั่นก็คือข้อ 4 ครับ ลองมาดูนะครับ วลีนี้จะต้องตบท้ายด้วยคำนามใช่ไหมครับ และดูข้อ 4 นะครับ village เป็นคำนามแปลว่าหมู่บ้านนะครับ และข้างหน้า village เนี่ยนะครับ ก็จะมี adjective ซึ่งในข้อ 4 เนี่ยมี adjective 2 ตัวนั่นก็คือคำว่า small แล้วก็ quiet small adjective ตัวนี้นะครับ แปลว่าเล็กๆ แล้วก็ quiet เป็น adjective แปลว่าเงียบสงบนะครับ และข้างหน้า adjective ก็จะมี adverb once ที่แปลว่าครั้งหนึ่ง ฉะนั้นข้อ 4 เนี่ยเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ประธานทั้งหมดจึงคือบ้านนาน้อง once a small quiet village นะครับ แปลว่าอะไร เดี๋ยวจะแปลให้ฟังอีกที แต่ตอนนี้ไปดูข้อ 1 ก่อนว่าทำไมข้อ 1 มันถึงผิดใช้ไม่ได้ สังเกต village ไหมครับ เป็นคำนาม มันควรจะอยู่ท้ายสุดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่ามาปรากฏตัวอยู่กลางวลีเลยทีเดียว อีกตัวหนึ่งนะครับ ลองดู quiet คำนี้เป็น adjective แปลว่าเงียบสงบจริงๆ แล้วน่าจะอยู่คำนามเนาะ ไปอยู่หลังคำนามเฉยเลย ฉะนั้นข้อ 1 จึงใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้พี่จะแปลประธานทั้งหมดให้น้องๆฟังนะครับ ประธานก็คือนะครับบ้านนาน้องบวกกับรายละเอียดวลีนะครับ นั่นก็คือ once a small quiet village จึงแปลว่า บ้านนาน้อง ครั้งหนึ่งเคยเป็นหมู่บ้านอันเงียบสงบเล็กๆ แห่งหนึ่งนั่นเอง ทั้งหมดนี้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ช่องว่าง A คือช่องว่างรายละเอียดของบ้านนาน้อง และข้อที่ถูกต้องก็คือช้อยข้อเลือกข้อ 4 เติมข้อ 4 ก็ได้คะแนนไปครับ ทีนี้เรามาดูช่องว่าง B ต่อนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างประโยคแล้วนะครับว่าประโยคเนี่ยนะครับมักจะขึ้นต้นด้วยประธานนะครับ แล้วก็ตามด้วยกริยา แล้วก็ตามด้วยรายละเอียดต่างๆนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็จากการที่เราทำข้อ A ไปแล้วเนี่ยเราก็ทราบว่านะครับบ้านนาน้องบวกกับช่องรายละเอียด A เนี่ยนะครับ ทั้งหมดทำหน้าที่เป็น ประธานตัวนี้นะครับ เราได้ประธานแล้ว และหลังจากประธานก็ควรจะเป็นกริยาใช่ไหมครับ แล้วก็จุดเริ่มของช่อง B เนี่ยนะครับ เนี่ยแหละ B เนี่ยเป็นจุดเริ่มของกริยานั่นเองนะครับ ซึ่งกริยาในหลักสูตร The Color Code นะครับ จะถูกกำหนดให้เป็นสีน้ำตาลเข้ม ดังนั้นข้อเลือกในข้อ B นะครับที่จะถูกต้องก็ควรจะเริ่มต้นด้วยกริยา ลองดูสิครับ ข้อไหนครับ ข้อ 2 ใช่ไหมครับ ข้อ 2 เริ่มต้นที่กริยานั่นก็คือ is นั่นเอง และนั่นก็หมายความว่านะครับ now a busy town ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นรายละเอียดที่ตามหลังกริยานั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาแปลทั้งหมดเลยนะครับ ว่าแปลว่าอะไรทางประโยคนะครับ แต่ว่ามาดูข้อ 1 ก่อน จะเห็นได้ว่าไม่มีกริยาเลย ฉะนั้นข้อ 1 เนี่ยไม่ได้แน่นอน ส่วนข้อ 3 กริยา นี่ครับ is ไปอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า choice ข้อเลือกข้อ 4 เนี่ย คล้ายกับข้อ 2 เลยนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าข้อ 4 เนี่ยมันมี it เป็นประธานขึ้นมานะครับ it เนี่ยเป็นประธานขึ้นมา แต่อย่าลืมนะครับว่าประโยคนี้เรามีประธานแล้ว นั่นก็คือบ้านนาน้องนะครับ once a small quiet village ทั้งหมดทำหน้าที่เป็นประธานแล้ว เราไม่ต้องการประธานอีกแล้วนะครับ ต่อมาจากประธานนั้นมันก็จะเป็นกริยาได้เลย นั่นก็คือข้อ 2 คือ is นั่นเอง ฉะนั้นข้อ 4 เนี่ยจะผิดตรงนี้ครับ ตรงที่ it เป็นประธานข้อก็คือข้อ b เนี่ยนะครับ ช่องว่าง b ไม่ต้องการประธาน เพราะว่ามีอยู่แล้วนั่นก็คือบ้านนาน้องนะครับ บวกรายละเอียดนั่นก็คือ once a small quiet village นะครับ ทีนี้พี่จะแปลทั้งประโยคเลยนะครับ แปลว่า บ้านนาน้อง once a small quiet village is now a busy town full of shopping malls and restaurants นะครับ แปลว่าบ้านนาน้องนะครับ แล้วก็รายละเอียดของบ้านนาน้องบอกไว้ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ได้เป็น is นะครับ เป็นอะไรครับ เมือง town เมือง ที่สับสนวุ่นวาย busy ไปซะแล้วนะครับ now ตอนนี้ แล้วก็ town นี้นะครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่ full เต็มไปด้วย of shopping malls เต็มไปด้วยศูนย์การค้า and restaurant และภัตตาคารหลากหลายที่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับเราได้คำตอบแล้วก็จะเห็นได้ว่านะครับความรู้ในเรื่องโครงสร้างประโยคสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำข้อสอบแบบนี้นะครับ คิดว่าวันนี้นะครับ น้องๆก็คงจะ ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ โครงสร้างประโยค เคล็ดลับในการตอบคำถามได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรน้องๆให้โชคดีในการสอบนะครับ ได้คณะที่ตั้งใจ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คอยติดตามข้อสอบในครั้งต่อไปในรายการ Blessing English ครับ สวัสดีครับ